บัดนี้เป็นวันเป็นครั้งที่7ตรงกับวันที่16พุพฤศจิกายนพุทธศักราช2,568ข้าพเจ้านาะงสาวรัตพัฒน์ศรีสิริโชคชัยขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอจาจริยบูชาแด่องค์พระความปิติเขราเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัทยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนไตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตากัจกกะวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวดาสัตธมังมุนีราชสะสุนันตุสักขะโมกขังสักเเคกาเมจารูเปคิริสิขะรัตเตจันตลิเขวิมาเนท่เปรัตเถจคาเมตรุวนาคาหาเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาฉละละละวิสเมยาคคันทพนาคาติดถันตาสันตเกยังมุนีวระวจนังสาธโว เมสุนันตุธรรมสวนากาโลอยามาทันตาธรรมสวนากาโลอยามาทันตาธรรมสวนากาโลอยามาทันตาบทส่วนนามการสิทธิคถานะโมตะอระนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระตตัวสัมมาสัมบรุษะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระตตัวสัมมาสัมบรุษะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระตตัวสัมมาสัมบรุษะบทส่วนสัจจะกริยาคถานะเช่นเมสรณังอัญญพุตโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมหโฮตุสปทานัตถิเมสระนังอัญยังธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมหโฮตุสปทานัตถิเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมหโฮตุสปทาบทสวดมหากรุณิโกนะนาโถติอธิกาทาถามหากรุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพานินังปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตังเอตินาสัจวัชนะมาหนตุสัพพุปัตถวามหากริโกนาโถหิตายาสัพพานินังปูเรตปูวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตังเอตินาสัจวัชนะมาหนตุสัพพุปัตถวามหากริโกนาโถสุขายะสัพพานินังปูเรตวาปารมีสภาปัตโต สมโพธิมุตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสภูปัทถวาบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกับิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคูสังเคนะสัตถิงปัญจมตเตหิพิคูสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาทาตูหิเทวตาเยผูเยนาสันนิปิตาหนติภควันตัง ทัศนายาพิขุสังฆะอัตโขจตุนังสุทธาวาสังกายกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภคะวะสเกสุวิหารติกับปลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเกนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิกะโลกาธาตุหิเทวตาเยผุเยนาสันนิบริตาหนติภคะวันตังทศนายาพิขุสังฆะยานุณะมยัมปิเยนาภควะ เตนุปัสสังกะเมยามาอุปสังกะมิตวะภควัโตสันติโกสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสย,ยามาติอัตโกตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะลวาปุริโสสมะติตังวาพาหัางภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพาหัางพมิเชยะเอวเมวัสุทาวาเสสุเท,ทเวสุอันตรหิตาภควัโตปุระโตปัตุระหังสุ อตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตาวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาภควัตโตสันติเกอิกมังขาทางภาษิมหาสมโยปวนาสมิเทวากายาสมาคตาอาขาตัมหะเอมังธรรมะสมยงังทก,กิตาเยวอปปะอปะราชิตาสังติอตโขอป,ปะราเทวตาภควัตโตสันติเกอิกมังขาทางภาษิตันตราพิโคสมาทะหางังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกักงสุง สาราธิวเนตานิขเหตวาอินทริยานิรกขันติปนิตาติอัตโขอประราเทวตาภควตโตสันติเกอีกมังขาทางภาษิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเนชาเตาจรันติสุภทาวิมะลา,าจักขุมตาสุทันตาสุาาสสนาคติอัตโขอประรา เทวตาพระวัตโตสันติเกอีกมังขาทางอบาสิเยเกจิตพุทธังสารนักตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายยังปะริภูเรสันติติอตโคพระวาภิขูอมันเตสิเยผูเย,ยนาพิคเวทัศสุโลกาธาตูสุเทวตาสันนิปตตาหนติทถาคตังทัศนายะ พิ ja ah u, ah ่ข ah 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 ุส ah ังฆะเยปิเตพิขเวอเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานะเอตัปรามาเยวะเทวตาสันนิปริตาเหสุงเสยยะถาปิมายหังเอตารหิเอเยปิเตพิขเวภพิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานะเอตัปรามาเยวะเทวตาสันนิปริตาโหสุขสันนิปริตา พวิสพวิสันติเสยยะถาปีมายหังเอตาระหิตอาจิกิษมิพิขเวเทวากายานังนามามิกิตติยิสามิพิขเวเทวากายานังนามามิเทศิษสามิพิขเวเทวากายานังนามามิตังสุนานทะสาธุกางมณะสิกโรธะภาศิษสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิกขุภคะวัตโตปจัจจโสสุภคะวาเอตาทะโวจะ สิโลกะมนุกกะสมิตยถาภุมมาตัสศิตาเยสิตา,ตาคิริขภรังปหิตตาสมาหิตาสุปุถูสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโ,โอทาตามณะสาสุทธาวิปัสสน,นะมะนาวเวลาเผยโยปจัสเตยตวาวเนกปลระวัฒเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเท,ทวกายาพิกันตาเตาวิชานาถพิกโวเตจตตะปะมะกรุงสุตวา พุทธศาส,สาสดังเตสามประตูระหุยานังอมนุษสานะทศนังอัปเปเกสตัมมัทคุมสหัสสังอัฐสัตริงสัตตังเอเกสหัสานางอมนุษสานะทัสมัตสุง อเปเกนันต์มัตตะขงทิสาสภพผู้ดาอหุงตันจัสพางอภิญญายะววคิตวานาจคุมาตัดโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามีคิราหิอนุกุปปสุสัตตาสหัสสาวะขาภุมมากะปิลาวัตวะอิทิมันโตชุดิมันโตนอมโตยัสสินโนโมทมนาพิกรมมุนภิกขุนางสมิติงวะนางชาสหัสสาเฮมาวตายาขานาตะวนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตนอมโตยัสสินโน โมทรมนาพิกามูพิกุนางสมิติงวะนางสาตาคิลาติสาหัสายักขานานตะวันิโนอิติมันโตชุดติมันโตนอวันโตยัสสิโนโมทรมนาพิกามูพิกุนางสมิติงวะนางอิเจเตโสลสาสหัสายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนอวันโตยัสสิโนโมทรมนาพิกามูพิกุนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันงวันโตยัสสิโนโมทรมนาพิกามูพิกุนางสมิติงวะนาง กุมพิโรราชะคะอิกโกเวปุลัสานิเวสนังผวยโยนา,สะสะสะะางสัตสหสังยักษ์นังปยิรุปาสติกุมพิโรราชะคะอิกโกสโสปะคะสมิติงวนางปุริมัจัตทิสาราชาทตารัตโถภาษาสติคันธพานางอธิปติมหาราชายัศสิโสปุตตปิตัสสพระวุธนามามหาปราอิธิมันโตชุดิมันโตว,นวันโตยศสิโนโมทามนาภิกรรมภิกขุนางสมิติงวนางทักกินันจัทสะ ที่สังราชาวิรุณหโตปัสสาสติคุมปทนังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตตสัพพโวณธนามามหาปราชอิทิมันโตชุดิมันโตน้อตัวยาสัตสินโนมุธมนาภิกกรมุภิขุนางสมิติงวะนังปัจฉิมันจัดที่สังราชาวิโรปขโภปัสสาสตินาคนาอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตตสัพพโวณธนามามหาปลาอิทิมันโตชุดิมันโตน้อตัวยาสัตสินโนมุธมนาภิกกมุภิขุนางสมิติงวะนาง อุตรันจัตีิสังราชากูเวโรตัสสาาสติยาขานางอธิปติมาหาราชายาศาสิโสปุตตปิตัสะพะวุธนามามาภลาอิทิม,ม,นมาาันโตชุดิมันโตน้ำโตยศสิโนมุธมนาภิกม,มขุนังสมิติงวนางปุริมาทิสังทัตตารโถท,ทักกินเนนะวิรุณโกปชิเม,มน,นะวิรุกโกกูเวโรอุตรังทิสันจตรโรเตมหาราชาสมันตาจตรโรทิสัททะทล,ละมนาอัถังสุวเนกปิลาวัทเวเตสังมายาวิโน,นทาสา อาคูว,วัยจนิกาสัทธามายากุเตนทุวเวเตนทุวิภูจวิภูตโตสหจันทนโนกามาเศธโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาทโทอปะมัญโยจะเทว,วสูตโจตจะมาตรลิจิตตเสนโนจะคันตะโผนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิขโขเจวะติมพะโรสุริยะวัชสา,าเอเตจัญญา เอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหาราชุภิมดธรรมานาภิกกรรมุภพิขุนางสมิติงวานังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสห,าสหาตัชกาลัมพลาสตราอาคูปยาคาสหายาติพิยามุนนาทตารถาจะอาคูนาคายัสเโนเอราวัโนมานาโกโสวปขาขะสมิติงวานังเยนาคาราเชสหาสหาหรันติทิพาธิชาปัจิวิสุทธจักขูเวหายัสเตวนมามัชฌปตาจิตราสุปันานอิติเตะนามังภะอภยันตถา นาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมามะกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสารนมากังสุพุทังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสะวัเตเสเตอิทิมโตยัสสินโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขาสะเวปจิตติสุจิตติจ่าปะหาราโทนมุจีสหสตันจะพภลิปุตานังสเพเวโรจานามากาสันนหิตวะพลิเนเสนัง ราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิปทันเตพิขุนางสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุนาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนท่าเสตทรททากายยาสัพเพนนตะวนิโนอิติมันโตชิติมันโตวันนั้วันโตยัสสิโนมดธรรมนาพิกามูพิขุนางสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหะลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันเดสุปนิสา เทวาจันทามาคูปุรักคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักคิตานักัตานิปุรักคิตวาอาคูมันทวะลาหากาวาสุนงังว,วัสโวเศธโถสักโกปาขาปุรินโทท,ทท่าเสเตทะาทากายาสัพเพนนตะวาน,าาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันังันโตยาสสิโนโมธมานาปิกัมมุพิกูนังสมิติงวัน,นังอัฐาคูสหภูเทาวาชลามคีสิขาริวะอริตกาจะโรชาจะอุม,มานุภุภานิพาสิโน วรุณาสหาธรรมาจะอ,อัจุตตาจอะอเนชกาสุเรยยาลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสินโนทาเสเ,เตทัตทากายาสัพเพน,านาตะตตวเนิโนอิติวันโนตชุติมันโตว,วานาวันโตยัสสิโนโมทัม,มานาภิกขม,มุงภิกขุนางสมิติงวะนังสมนานามหาสมนาม,าาม,น,ามานุสาวมนุสุตามาขิขาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหัรยโยเทวา เยจโรหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสินุทัเสเตตระทากายาสัพเพนันตะวนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตน้องโตยัสสินโโมธัมนาพิการมุมพิขูหนังสมิติงวันังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขาาสาสหะโอทาตคายะหะปโมขาอาคูเทววิจักขนาสทามตาหาราคชามิสกาจายัสสินุทนายังอาคาปชนโนโยทิสาอภวิสติทัเสเตตระทากายาสัพเพนะตะวนิโน อิทิมันโตชุตทิมันโตวันนวันโตยะสัจฉิโนโมทัมมนาพิการมุมพิคุนังสิวิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัฏกาจายะสัจฉิโนลัมพิตกาลามาเสถาชตินนามาจะอาสวะนิมานิมมานารติโนอาคูอัฐาคูปรานิมิตาทัเสเตทระทากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุตทิมันโตวันนวันโตยะสัจฉิโนโมทัมมนาพิการมุมพิคุนังสิวิติงวนังสัตเถเตเทวานิกายาสัพเพนันตวนิโน นามนวเยนอาอคันชุงเย,ยจันเยสัทิศาสหาปะปวุฒะชาติมักขีลังโอขตินมะมานาสวังทักเขมโมคตรงนาคังจันทวะอสิตาติตตังสุพรมาปรมโตจะปุตไตทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะสุปาขะสวิติงวนังสหัสสะพระมะโลกานังมหาพมมาทิตตติอุปปันโนชติมตันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเศตษฐะอิสราอาคูปเจกะาสวัติโน เตสันจะมัชโตอาคาหาเรโตปริวาเิโตเตจาสเพลพิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมาราเซนาพิกามีปัสสะกันหาสะมันทิยังเอถะคานาะพันธะารเขนะพันธมตทูโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมูจิตะโกจิตนางอิติตถะมาเซโน กันหเสนาเปสยิปานินาตลมาหัจจะสรังกัตวานะเพระวังยัถาปวุสโกเมโขธนายันโตสวิชุโกตถาโสปตุทาวติสังกุโทอัศยังวเสตันจสัพังอภิญายะววคิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสัตถาสาวะเกสัสนเนรเตเทวมารเสนาพิกันตาเตวิชานาถะิกวอเต จาอัตปปมกกรุงสูตตวาพุทธศาสาสาสนาังวีตะราเคหิปกมุงเนสังโลมมปิชยุงสัพเวิชิตาสังคามาพยาติตายัสสโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ